สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนครับผม เดี๋ยวพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินซุปบักเขือพี่น้อง ซุปบักเขือใส่เห็ด แกล้มผักหลายๆ พี่ ผักกาดดอกพี่น้อง ผักกาดดอกเขียวๆงาม บักถั่วแหน่ กะหล่ำ ผักกาดกรอบนำพี่น้องนี่ บักกระเจี๊ยบ บักถั่ว ได้อันนี้พี่น้อง กระเทียมดองมาแกล้มพี่น้อง แซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าพี่น้อง ส่ายใหม่ๆ อายตวนๆ <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา คิดอยากอีกแล้วนี่ ซุปบักเขือนี่ ซุปบักเขือหรือว่าเนียนบักเขือ ใส่ปลาทูเด้อพี่น้อง เนี่ย ตอนปลาทู เห็นบ่พี่น้อง ตอนปลาทูนี่ เทียมดองหวานๆ ตุ้ยคำใหญ่พี่น้อง ผักอะไรบ่ลวกนำเนาะ <laughs> กินสดมันแซ่บ กาดดอก แซ่บพี่น้อง หอมป้อม ซุปนัวๆ ใส่ป่นปลาทูนัวๆ ใส่เห็ดนำ กระเทียมดองหัวปอยแป้งพี่น้อง พอดี หอมอ่อนหน่อย กินเบิดต้นเบิดลำเลย ตัวเยอะเนาะ เปิด แซ่บคักพี่น้อง เข้าตัวแล้ว ใส่ลูกโดดแนวมันจั่งจวดพี่น้อง ตุ้ยแซ่บๆ มันนัว